นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะถาดันเดนะโคปโลคาโวปาเชนติโคจรัง เอวังชราจะมัจจุจะอายุงปาเชนติปานินันติ อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะอัตโทสาทายสุมันเตหิ สักจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมีกถา พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนความรู้ความฉลาด ของพุทธบริษัททั้งหลาย อันว่าโอวาทานุ สาสนีของพระพุทธเจ้านั้น เป็นของดีเป็นของวิเศษนับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลกเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสามารถที่จะชี้ช่องทางให้พวกเราทั้งหลาย ได้พากันดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกในทางที่ควร ถ้าหากไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วชีวิตของเราไม่รู้ว่าจะเดินไปทางใด เมื่อเดินไปทางตามกิเลสต่างๆมันก็พาให้คนจมปลักหรือว่าตกนรกหมกไหม้อเวจีไปซะเป็นจำนวนมาก แต่ว่าเมื่อได้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วพวกเราก็กลายเป็นบุคคล อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าบุคคลที่มีสติและมีปัญญา คำว่าบุคคลที่มีสติและมีปัญญานั้นก็คือบุคคลที่ไม่โง่เขลา คนที่โง่เขลาเบาปัญญานั้นเขาเรียกว่าโมหะครอบงำ คำว่าโมหะครอบงำนั้น มันไม่ใช่ครอบงำคนธรรมดาเท่านั้น มันครอบงำมาตั้งแต่คนสูงสุดมาจนกระทั่งถึงคนต่ำสุด โมหะจะเข้าครอบงำตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งถึงวันนี้ โมหะตัวนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นตัวที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะโมหะตัวนี้มันจะพาให้เราเสียสติ มันจะพาให้เราหลงไป ไม่ว่าบุคคลผู้นั้นจะเป็นบรรพชิตหรือจะเป็นคฤหัสถ์ เมื่อโมหะครอบงำเข้ามากๆแล้ว เขาจะมองไม่เห็นทิศทางที่ถูกต้อง เหมือนกันกับคนหลับตาเดิน แต่ว่าถ้าหากว่าเขามีการ ได้ฟังคำสั่งสอนบ้างปฏิบัติสมาธิบ้างทำความ ดี สวดมนต์ภาวนาบ้าง เขาก็จะทำให้เป็นบุคคลที่หูตาสว่างขึ้น คนที่เป็นคนสูงสุด ก็ดีเรียกว่ามียศสูงสุดก็ดีแล้วก็ไม่มียศเลยหรือคนต่ำช้าอนาถาก็ดี ถ้าหากว่าเขาได้สวดมนต์ภาวนาทำสมาธิแล้ว และได้ศึกษาพระธรรมแล้ว ไอ้ตัวโมหะตัวนี้ก็จะต้องถูกกำจัดออกไปเขาก็หูตาสว่างขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็คงจะรู้ได้ว่าตัวของเรานั้นมันคืออะไร มันก็คือธาตุทั้งสี่ที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่า ยะถาดันเดนะโคปโลคาโวปาเชนติโคจรัง เอวังชาราจะมัจจุจะอายุงปาเชนติปานินัง ดังที่อาตมาได้ยกไว้เป็น คาถาในเบื้องต้น ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเราว่า ไอ้ชีวิตของคนเรานี้เปรียบเหมือนกับนายโคฆ่าที่จูงโคเข้าสู่หลัก การก้าวไปของโคนั่นคือก้าวไปหาความตาย เมื่อถึงหลักเมื่อไรก็ถูกจ้วง หมายความว่า ถูก ฆ่าทันที เหมือนกันกับชีวิตของคนเรานี้ วันคืนที่ล่วงไปล่วงไปไม่ใช่ล่วงไปเปล่าๆแต่ล่วงไปด้วย การที่เข้าหาพญามัจจุราช คือเข้าหาความตาย ล่วงไปกี่วันก็ล่วงไปหาความตายล่วงไปกี่วันก็ล่วงไปหาความตาย เป็นประดุจจะเหมือนอย่างกันกับนายโคฆ่าที่จูงโคเข้าสู่หลัก เมื่อก้าวไปถึงหลักก็ถูกประหารทันที ฉันใดก็ฉันนั้น ชีวิตจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่เที่ยง เมื่อเป็นเช่นนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่า อัปปมาเดนะสัมปเดถะท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ทำไมจึงเรียกว่าบุคคลที่ไม่ประมาท บุคคลที่พยายามกำจัดตัวโมหะ แล้วก็พยายามที่จะให้หูตาสว่างขึ้น หรือเรียกว่าธรรมจักษุนั่นเอง ก็คือการสวดมนต์ภาวนา ก็คือการทำสมาธิ เพราะว่าการทำสมาธินั้นพระพุทธเจ้าเน้นหนักหนา ในที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่า สาจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง การทำสมาธินั่นแหละชื่อว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าการทำสมาธินั้นสามารถสร้างสมพลังจิต พลังจิตของเราที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติ โดยการที่เราพากันนอนหลับ เมื่อนอนหลับก็ถือว่าเป็นสมาธิ สมาธิเมื่อเรานอนหลับไปคืนหนึ่งนี่ เราก็สามารถที่จะ ทำการทำงานไปได้เป็นวันเป็นวันอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเมื่อไรเรานอนไม่หลับ เราก็ไม่มีสมาธิ การทำงานก็ไม่ไหว ต่อไปก็เลยกลายเป็นคนใบ้คนบ้าเพราะการขาดสมาธิ เพราะฉะนั้นสมาธิจึง เรียกว่ามีความสำคัญ ธรรมชาติได้ให้พวกเรามาแต่ว่า อย่างไรก็ตามพระพุทธเจ้าได้แสดงหนทางที่จะพัฒนา สมาธินี้ให้เข้าสู่ไฮเทค หรือสมาธินี้เข้าสู่ในการที่จะต้องพัฒนาขึ้นเป็นพิเศษ เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงมีคำเรียกว่าสัมมาสมาธิ การทำสมาธิที่ถูกต้องก็คือการทำที่พอดิบพอดี ทำให้เกิดความสงบความสงบ เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้ว จิตก็จะได้ผลิตพลังจิต เมื่อจิตผลิตพลังจิตได้แล้วพลังจิตก็จะได้สะสมตัว เมื่อสะสมตัวมากขึ้นพลังจิตก็มีกำลังแก่กล้ายิ่งขึ้น ก็กลายเป็นกำลังที่สามารถใช้ประโยชน์อันมหาศาลได้ ซึ่งท่านเปรียบเหมือนกันกับการที่แม่ฝนตกลงจากท้องฟ้าสู่ผืนแผ่นดิน มันจะกลายเป็นแม่น้ำลำคลองทำประโยชน์ให้แก่มวลมนุษยชาติเป็นอันมาก เหมือนกันกับสมาธิธรรมชาติที่ได้ทำประโยชน์ให้แก่มนุษยชาติเป็นอันมาก แต่ว่าบัดนี้ มนุษย์ทั้งหลายได้มีการศึกษาพัฒนามาตามลำดับ จนกระทั่งเกิดไฮเทคหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆทำให้การ ทำแม่น้ำเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์คือสร้างเขื่อนขึ้นมา เมื่อสร้างเขื่อนขึ้นมาแล้วก็กักน้ำได้ตามความประสงค์แล้วก็ปล่อยออกไป มันก็กลายเป็นพลังงาน พลังงานก็กลายเป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าก็กลายเป็นแสงสว่าง กลายเป็นคอมพิวเตอร์ กลายเป็นการ ที่เรียกว่าคมนาคม หรือว่าการโทรศัพท์โทรทัศน์อะไรต่างๆเหล่านี้ อินเทอร์เน็ตต่างๆ ซึ่ง สามารถทำขึ้นมาจากการพัฒนาน้ำนั่นเองเกิดมาเป็นไฟฟ้า ฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อ พระพุทธเจ้าแนะนำว่าสะจิตตะปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง ทำสมาธิให้เกิดขึ้นแก่ตนให้มีจิตสงบเรียกว่า คือพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสมาธิเพิ่มขึ้นมากขึ้นพลังจิตก็จะมากขึ้น เหมือนกันกับเขาสร้างเขื่อนเมื่อสร้างเขื่อนสำเร็จแล้ว เขาก็ได้ไฟฟ้า ไฟฟ้าก็จะไปเป็นประโยชน์มหาศาล เช่นเดียวกันกับพลังจิตที่ได้สร้างขึ้นมา เมื่อสร้างขึ้นมาจนกระทั่งได้ที่แล้วเรียกว่ากำลังมหาศาลเกิดขึ้นแก่ตน เมื่อเป็นเช่นนั้นก็สามารถทำความสุขสามารถรู้จักหนทางสามารถแก้ตัวโมหะ เมื่อแก้ตัวโมหะแล้วเขาก็จะมีดวงตาเห็นธรรม ในเมื่อท่านผู้นั้นเป็นพระภิกษุเขาก็จะได้มองเห็นธรรมอันลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในเมื่อเขาผู้นั้นเป็นฆราวาสเขาก็สามารถมองมีดวงตาเห็นธรรม กำจัดตัวโมหะนี้ออกไป เมื่อกำจัดออกไปกำจัดออกไปแล้ว สิ่งต่างๆที่มันผิดมัน ก็ไม่ทำ ทำแต่ในทางที่ถูก เมื่อทำที่ถูกก็เรียกว่าพระธรรม พระธรรมนั้นนะเมื่อผู้ปฏิบัติแล้วพระธรรมย่อมรักษาบุคคลผู้นั้นไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว เมื่อปฏิบัติพระธรรมท่านก็เปรียบเหมือนกันกับการปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ขั้นแรกเราก็ต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำพอใส่ปุ๋ยรดน้ำไปใส่ปุ๋ยรดน้ำไป ต้นไม้ก็ใหญ่โตครั้งแรกเรารักษาต้นไม้แต่ครั้งต่อไปนั้น ต้นไม้จะกลับรักษาเราเช่นต้นมังคุดลังสาดเงาะทุเรียนแอปเปิ้ล อะไรต่างๆก็สุดแล้วแต่ก็กลายเป็นเงินเป็นทองให้แก่ เจ้าของผู้ที่ได้ ดำเนินการทำสวนมาเช่นเดียวกันกับเราปฏิบัติธรรม ในการปฏิบัติสมาธิก็คือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งในทางด้านจิตใจ เหตุนั้นท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าแสดงว่า ธัมมัง ทานังเทติการให้ทาน สีรังรักขติการรักษาศีล ภาวนานังภาเวตวาการภาวนาทำสมาธิ เอกโจสักขังขจติบางพวกจะไปสู่สวรรค์ เอกโจโมกขังขจติบางพวกจะไปสู่นิพพาน เทศนาวสาเน อวสาน การเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนา ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบไปด้วยอายุวรรณะสุขภละอโรคยะปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคล ชนมาสุขทุกประการ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ อิชิตังบัติสังสุมหังคิปเมวสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณีโชติรโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ